ถ้าหากคุณลังเลที่จะซื้อเกมที่ชื่อว่า For Honor ดูคลิปนี้ให้จบ และคุณจะติดใจเกมนี้ เพราะเกมนี้เนี่ยจะมอบประสบการณ์ทุกอย่างให้คุณ ประสบการณ์ที่ดี ใจเย็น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 
ปั๊มให้ปั๊มให้ปั๊มให้
สวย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 ไอ้เหี้ย
ไอ้
Angry Bird ช่วยกูด้วย
Get him up, let him get up, let him get up, let him get up. อะไรวะ
เหี้ย two two three v one situation แม้คุณจะใจเย็นแค่ไหน ถ้าคุณเจอไรสแปมในเกมนี้ อารมณ์ของคุณก็จะเป็นประมาณนี้
ช้าเหรอช้าเหรอช้าเหรอมึงคิดว่าช้าเป็นคนเดียวเหรอฮะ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 มึงคิดว่ามึงจะ
เฮ้ยชาร์จเหรอชาร์จเหรอ ฮะมึง มึงชาร์จเหรอ มึงแล้วไงอ่ะไอ้เหี้ย
ฮะฮะฮะแล้วไงวะ
อะ แล้วแล้วไงกูถาม
ฮะฮะ เออแล้วไงวะกูถามฮะ
แล้วไงแล้วไง แล้วไงกูถามมาแล้วไง
เออไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์ฮะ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 
เดี๋ยว
ฮะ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 มึงใครฮะเอออะไรอะไรฮะฮะ
อะไรเหี้ยมึงแล้วมึงไงอ่ะ แล้วมึงไงอ่ะ แล้วมึงไงต่อมึงไงอ่ะแล้วมึงไงอ่ะ
เออแล้วมึงไงอะฮะฮะแล้วมึงไงต่อฮะ ฮะ
China number one you know China number one
มึงไรมึงไรใช่ไหมมึงเก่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 งไรใช่ไหมมึงฮะมึงเก่งไรใช่ไหม
เก่งเก่งไรใช่ไหมเมื่อกี้อะสแปมไลค์กูไม่หยุดเลยมึงอะไอ้สัตว์
หืม หืม
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอะมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอะ
เฮ้ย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 พวกมึงอยู่ไหนกันอะ
หืมมึงเป็นควยอะไร
A few moments later.
อะไรมึงเป็นควยอะไรหืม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 
สแปม
หืมหืมมึงเป็น
สแปม สแปม
มึงเป็นควยอะไร
เป็น
ตามึงไรเหี้ยตามึงไรเหี้ย
ควยอะไร อะไรมึงคิดว่ากูดาลี่เลสกูปีชนะ
ตามึงแล้วเหรอไอ้ มันจะแบบว่ากลายเป็นหน้าควาย
มันลำบาก
เออแล้วมันจะลำบากตอนโดนรุมนี่แหละ
อุ้ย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 
กองกลางกี่ตัวสามไหม
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยนะ
ฟากมาไล่กูไม่หยุดเลยฟากกูโดนคลิปตีตายแค่โซนไม่มีคน
โอเค
ต้องเป็นที่อะไรอ่าอ่าอ่าไม่เรียนรู้ไม่เรียนรู้ไม่เรียนรู้มึงรู้เหี้ยอะไรบ้างไหมเนี่ยตายซะมึงอะ
อุ้ย โอเคกูแพ้รีไปโดนแล้ว <chuckles> โอเคกูแพ้รีไปโดนอีกแล้วเป็นไงอะไร
กูโดนไล่จับไป
ฝั่งตรงข้ามนี่เหี้ยอะไรเว้ย
โอ้ my god no way
โอ้กูมาทำไม
โอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้โห
ว่ากูไม่ควรอยู่ที่นี่วะ กูยังไม่ได้สัก skill เลยเฮียโอเคสัตว์มึงอะ
อืมเว้นระยะห่างกูอีกแล้ว
มึงอะ มึงอะหยุด
อ
หยุดื
ม How about click some heavy please อืม
หยุดกูบอกให้มึงหยุดเอามีหัววัว
เฮ้ยกูถามจริงกูเหี้ยกูได้กูได้กูได้หอกหลุยเหี้ยกูได้หอกกูเป็นเจ้าหญิงนะกูเป็นเจ้าหญิงภายในค่ำคืนนะไอ้เหี้ยกูดูเหี้ยเจ้าหญิงภายในค่ำคืนเห็นไหมรักของเพื่อนข้างบ้านมา
<laughs> กูบาดรอยเต้น
Motherfucker อืม predictable too predictable อ่อนไปอ่อนแอช้าไปตายซะไอเวรกูขอเองแป๊บนึงแป๊บไอ้กันกันออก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 กูขอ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 
ได้ได้ได้เพื่อนเพื่อน เอาเลยเอาเลยเลย
มันวิ่งหนีตาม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 
ใครจะชุบวะน่ะปังลามันเพื่อนเหวน
ระวังหลังด้วยนะระวังหลังด้วย
ยึดบีก่อนยึดบีก่อน
อุ้ย อุ้ยตัวหนึ่งมาแล้ว
อืมกูจิ้มเลยไหนอีกตัวหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งู
อย่าทำร้ายเพื่อนก มึงมานี่
โอ้ ย ไอพีเคพีเค
มาดิมาดิมาดิถอยถอยอืมแล้วกูไล่แพรรี่มานี่เลยไอ้เหี้ยหนามอ่ะ
เฮ้ยพีเคพีเควิ่งเร็วจัด
อืม เฮ้ยเฮ้ย
กูจอบไหมกูจอบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงขาย
เฮ้ย
เจ๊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 
ไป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 อ่ะอ่ะ
ฮะ
ถ้ากูมีไฮเปอร์เบอร์ปะปะฉีบ
อุ้ยกูจะเฮฟวี่ใส่มันแต่มันมันตีไลท์ใส่กูตาย มัน
ยินดีด้วยฟัง
กูจะเฮกูจะ
เฮ้ยฟังเมื่อกี้มันกดเฮฟวี่
Oh my God! Inhuman reactions!
อืม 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 True predictable ไอ้น้อง
My turn My turn now.
มาเลยกูมาเลย ฟังฟังกูเองกูเองกูเอง
เย็ด แม่
ไป
เอาโดนถีบตกไปเลย
โดนกูไลฟ์
โอเค
parry ไปไอ้สัส It's my turn you know.
อืม
กูก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืมอืมอืมทำอะไรทำอะไรได้ทำอะไรได้มึงทำอะไรได้กูถามมึงทำอะไรได้มึงทำอะไรได้มึงทำอะไรได้
โอ้ยเฮียตาย
โดดเฮปปี้
อุ๊ย
โดดเลย เป็นยังไงบ้างครับหลังจากคลิปจบรู้สึกแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยเห็นแล้วอยากซื้อไหม ฮะ อะไรนะอ๋อไม่อยากซื้อครับอ๋อโอเค